วันนี้เป็นคลิปรีวิวทรัพย์สินนะคะว่าแบบทรัพย์สินมีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าทรัพย์สินของเซลล์พี่นกมีอะไรบ้าง ชีวิตเซลล์คุณได้อะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เคยบ่นให้ตัวเองนะคะ แล้วก็เคยบ่นให้แบบสามีว่าแบบโหใช้เงินเปลืองเหลือเกินนะคะ เงินไม่เคยจะพอใช้เลยในแต่ละเดือน ไม่เข้าใจว่าหาเงินสองคนทำไมถึงเงินไม่พอใช้ จนวันนี้ค่ะ รู้ละว่าเงินอยู่ไหน เงินไปไหนหมด เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ว่าเงินหายไปไหนหมด อ่ะ มาดูรายจ่ายชิ้นแรกกันนะคะ ที่ต้องจ่ายในแต่ละเดือนเนาะ อันนี้เป็นรายจ่ายที่แบบยาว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 นานมากๆนะคะ ก็คือบ้านหลังนี้นั่นเองนะคะ อันนี้คือบ้านที่ซื้อด้วยแบบน้ำพักน้ำแรงตัวเองเนาะ ก็ไม่ได้ซื้อเงินสดนะคะ ซื้อเงินสดไม่ไหว เป็นซื้อบ้านมือสองมานะคะ อันเนี้ยถ้าเกิดว่าตามสัญญาที่ผ่อนกับธนาคารจริงๆเนี่ย ค่างวดเนี่ยจะอยู่เดือนละประมาณ ห้าพัน กว่าบาท แล้วก็มีกู้ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ค่างวดก็เดือนละประมาณ สองพันสามร้อย รวมเบ็ดเสร็จเนี่ยก็จะประมาณ แปดพัน เนาะ แต่ว่าเราจ่ายเข้าไปเดือนเดือนละ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น อันนี้คือก้อนแรกที่จะต้องจ่ายนะคะ อ่ะ อันต่อมาก็คือ ฟึบ ลูกชายคันนี้นะคะ อันนี้เป็นอ่านิสสันนะคะ นาวาร่า เอ็น พี สามร้อย นะคะ ตัวนี้ก็เอาอ่าคันเดิมนะคะ ไปตีเทิร์นแล้วก็ได้ลูกชายคันนี้มา คันนี้นะคะ ค่าตัวของนางก็เฉลี่ยต่อเดือนนะคะ อยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะคะ แปดพัน กว่าบาทเนาะ เราทำสัญญาระยะสั้นนะคะ ก็คืออยู่ที่ก็ไม่สั้นนะคะ สี่ปีนะคะ ประมาณงวดเดือนละ หมื่นแปดพัน อ่ะ คันต่อมา สองอย่างนี้ก็เกือบ สี่หมื่น แล้วนะคะ นี่ คันนี้นะคะ อันนี้คือลูกชายของคุณสานะคะ นี่ ตัวนี้นะคะ ลูกชายของคุณสา เจ้า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ นะคะ นี่ อันนี้เป็นคันโปรดมากๆนะคะ ก็ซื้อมาก็จะครบปีแล้วนะคะ จะครบปีแล้วแต่ว่าไม่ยังไม่ถึงพันโลนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้ ซื้อมาจอดนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวของคุณสามีนะคะ คันนี้ก็ค่าตัวนะคะ อ่า อันนี้ทำสัญญาไว้ อันนี้ยาวหน่อยนะคะ อยู่ที่ประมาณ หกสิบ งวดนะคะ ค่าตัวของเขาก็จะอยู่ประมาณงวดละ สามพัน กว่าบาทนะคะ ประมาณ สามพันสามร้อย ประมาณนี้นะคะ สามพันสามร้อย แล้วก็นี่ คนสวยคันนี้นะคะ <laughs> อันนี้ก็คือน้องซุปเปอร์คัพนะคะซุปเปอร์คัพเป็นรถไปจ่ายตลาดคันนี้เป็นรถเล็กแต่ว่าใช้งานบ่อยมากแล้วก็ใช้ทุกวันนะคะตัวนี้นางก็มีค่าตัวนะคะซื้อมาทำสัญญาไว้สี่ปี ประมาณเดือนกุมภานี้นะคะจะครบกำหนดในการผ่อนชำระแล้วนะคะ ค่าตัวของนางนะคะก็ เบาๆค่ะรถจ่ายตลาดนะคะไม่ได้สูงมากจ่ายงวดเดือนละประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะคะตัวนี้ อันนี้ก็ใกล้จะครบกำหนดละ อ่ะ ล่าสุดล่าสุดล่าสุดนะคะก็คือน้องใหม่ล่าสุดเนาะตัวนี้ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบค่ะตอนนี้กำลังเห่อนะคะกำลังขัดอยู่ทำความสะอาดเนาะนี่ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบนะคะของ อ่าคุณสานะคะก็อันนี้ก็ซื้อต่อจากลูกค้ามานะคะก็ลูกค้าเอามา turn เนาะเอามา turn up ซี ซี เป็นตัว Forza สามห้าศูนย์นะคะก็นี่เราก็ไปสอยมานะคะก็เก็บไว้ใช้งานนะคะเวลาขับแบบ ช่วงนี้น้ำมันแพงเนาะเอารถยนต์ไปตลอดไม่ได้ก็ตัวนี้ค่ะเครื่องแรงๆขับแบบตอบสนองได้ค่อนข้างดีนะคะก็จะใช้เป็นตัวนี้อันนี้ก็ ยืมเพื่อนนะคะยืมเพื่อนมาจ่ายนะคะ <laughs> แต่ตกเฉลี่ยแล้วเนี่ยต้องจ่ายคืนเพื่อนเดือนละประมาณ สี่พัน บาทนะคะนี่ อันนี้คือทั้งหมดเนาะของแบบทรัพย์สินนะคะเอ๋เอาใหม่อันนี้คือทั้งหมดของหนี้สินนะคะ <laughs> เรียกว่าหนี้สินดีกว่านะคะของเซลล์พี่นกแล้วก็คุณสานะคะหรือคุณสุนทรนั่นเองนะคะที่เรามีอยู่ณตอนนี้นะคะก็ อย่าแปลกใจเลยค่ะว่าทำไมหาเงินสองคนถึงไม่มีเงินเก็บนะคะมีแต่หนี้สินแล้วก็ทรัพย์สินนะคะอย่างที่เห็นนี้เลยค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นหนี้สินนะคะแต่ถ้าเรามองมันเป็นทรัพย์สินเราก็จะสบายใจขึ้นนะคะเดือนนี้ อีกยาวอีกประมาณสัก สี่ ห้า ปี <laughs> นะคะก็อาจจะต้องประหยัดแล้วก็มัธยัสถ์มากขึ้นนะคะเพื่อให้แบบได้ทรัพย์สินเพิ่มมาเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็เหนื่อยแต่อยู่บนความภูมิใจค่ะเป็นกำลังใจให้เซลล์พี่นกและก็คุณสามีด้วยนะคะสำหรับคลิปวันนี้ก็สั้นๆรีวิวเล่นๆนะคะให้เห็นกันว่า ทำไมหาเงินสองคน ถึงไม่พอใช้เลยใครเป็นเหมือนกันบ้างมาเม้นใต้อ่าใต้คลิปนี้หน่อยนะคะเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะสำหรับวันนี้ไปกันนะเดี๋ยวมีโมเดลใหม่ๆมาอัปเดตให้ฟังกันค่ะสวัสดีค่ะ